You're listening to DJ
We might just give me that trumpet.
เพื่อนๆว่าแต่เพื่อนอาจจะว่าเอ๊ะมันฟังในบ้านมันจ้าเกินไป ทำยังไงอะ เราก็ลดมันลดได้มันเพิ่มได้ครับผมเนี่ย volume ของเราครับผมนะ volume นะของ power นะ เราก็ลดลงนิดนึงเนี่ยเรามันเพิ่มได้นะ volume เราฟังในบ้านเราก็ลด อันนี้ผมเปิดสุดไว้นะ เราลดได้ลดขึ้นมาไว้เที่ยง แล้วก็เปิด นะเห็นไหมครับผมเพื่อนๆครับผมมันก็จะทำให้เรา สนุกสนานครับผมนะไม่ดีเกินไปเอ๊ะทำไมของเราแหลมทำไมของเราค่อยอะไรประมาณนี้ เราก็จะเป็นคำถามของเพื่อนๆแหลมทำไมเราค่อยทำไมไม่ค่อยซิป มันขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงด้วยนะเพื่อนๆนะผม นะมันขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงด้วยนะครับผมนะต่อมาลองเปิด low ดูครับผมเปิด low มาด้วยนะเพื่อนๆครับผมนะ ลองเปิด low ด้วยครับผมนะเปิด low ลงมาด้วยนะ เปิด sub นะลองเปิด sub เลยครับผมนะผมเปิดสุดครับผม sub นะ